สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกัน ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ หมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่องกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ Six of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ยังคิดถึงใครสักคนหนึ่ง ที่เราเคยห่วงใยที่เราเคยดูแลที่เราเคยผูกพัน เหมือนในวันนั้นเป็นฝ่ายเราที่มอบใจให้เขาเต็มร้อย เป็นพลังงานการที่มอบใจให้เขาเต็มที่ ความรักและความรู้สึกมันยังมีความรู้สึกที่ยังรักเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญคือพลังงานไพ่การกลับมารักตัวเองในวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะปล่อย ในวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะตัด เรากลับมารักตัวเองมากขึ้น แต่ในวันที่เราเลือกที่จะนิ่ง มีคนที่อยากกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords การฝ่าฟันการเผชิญหน้ากับความเป็นไปและความเป็นจริง มีไพ่ของความร้อนรนความร้อนใจ มีคนที่กระวนกระวายใจที่ขาดคุณไม่ได้ ในความรู้สึกของเราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่เข้มแข็งเป็นฝ่ายเราที่ก้าวเดินไปในเส้นทางเดิน ที่ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะจบลงเมื่อไหร่ แต่คุณรู้ว่าในทุกๆวัน คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองแล้วนะครับ เป็นพลังงานไพ่5เหรียญ 5เหรียญคือพลังงานไพ่ความเหน็บหนาวความอ้างว้าง ในวันที่เราแคร์เขา เขากลับไม่เคยหันกลับมามอง ไม่เคยหันกลับมาแคร์ ไม่เคยหันเก็บมาเห็นคุณเห็นค่าในวันที่เราเดินตามเขาและก้าวเดินตามเขาไปอีกก้าวหนึ่ง และเราหยุดเดินในเส้นทางเดินที่ไม่มีเราแล้ว เขาเป็นฝ่ายที่หันกลับมามองในทุกสิ่งทุกอย่าง มันช่างว่างเปล่าเหลือเกินนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความเข้มแข็งความอดทน กับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเราที่อดทน เป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขา เป็นฝ่ายเราที่ทำทุกอย่างเพื่อเขาในวันนั้น แต่เป็นวันนี้ที่เราเดินในเส้นทางเดินในเส้นทางเดินของเราในวันที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องปัจจุบันของตัวของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้น การว้าวุ่นการกังวลใจ มีคนที่กำลังคิดถึงในวันที่ห่างไกล คิดถึงในวันที่คุณเดินจาก ในวันที่คุณถอยจาก มีคนที่ปกปิดกับความรู้สึกที่เศร้าและเสียใจ ในวันนั้นที่เขาทำให้ความรักความผิดพลาดที่ผ่านมาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปนะมีพลังงานไพ่ใน Ten of Cups คิดถึงวันเก่าๆคิดถึงวันเป็นครอบครัวคิดถึงวันที่อบอุ่นคิดถึงวันที่วางแผนวางเป้าหมายในอนาคตครอบครัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil นะ Devil คือพลังงานไพ่ความผูกมัดความพันธนาการความหลอกลวงความลุ่มหลงหรือมีคนที่ไม่ได้ชัดเจนในวันนั้นหรือการหลอกลวงในวันนั้นกลับมาเสียใจกลับมาเสียดายในวันนี้เป็นพลังงานไพ่การที่คนคนหนึ่งกลับมาคลั่งรักคุณหวงแหนคุณแอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกังวลใจกลัวที่จะเสียคุณไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands Eight of Wands นี่คือพลังงานไพ่การเริ่มต้นโอกาสที่ดีในตอนนี้ของเราหรือการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่การเริ่มต้นปลดปล่อยกับความรู้สึกที่ผ่านมาของเรามีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ทุกวันเวลาที่เราอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของเราอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมองถึงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณในตอนนี้หรือการที่มีคนที่เสียดายวันเวลาดีๆที่ได้อยู่ร่วมกับคุณในวันที่มีคุณในวันที่มีคุณเป็นคนที่แคร์ใจแคร์กับความรู้สึกแคร์กับจิตใจของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปหรือการที่เราเป็นฝ่ายที่ชัดเจนนะ เป็นพลังงานไพ่ความชัดเจนในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาทั้งที่คุณรู้ว่ากับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยเจ็บคุณเคยผิดหวังคุณเคยเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่เข้มแข็งเป็นฝ่ายเราที่จะเลือกว่าเราจะให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่กลับมาขอโทษและยังพร้อมให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันหรือเปล่าหรือมีคนที่อยากขอโทษให้คุณลืมอดีตที่ผ่านไปเขาจะทำวันเวลาปัจจุบันให้เป็นความทรงจำที่คุณกับเขามีร่วมกันใหม่ความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่ห่วงใยความรู้สึกที่ผูกพันความรู้สึกที่ผูกมัดนะครับเป็นพลังงานให้ความการแสดงออกในตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวตนเองสูงคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายคุณเป็นคนที่มีความหวังและความฝันในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณฝันในสิ่งที่คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับเป็นพลังงานภายในตัวตนของคุณในตอนนี้มันเหมือนกับการที่มีคนที่ยังตัดกันไม่ขาดมีคนที่ยังมีความรู้สึกว้าวุ่นกังวลใจกลัวที่จะพลัดพรากกลัวที่จะเสียใจกลัวที่จะผิดหวังในตอนนี้มีคนที่กลัวที่จะผิดหวังในสิ่งที่เขาจะกลับมาขอโอกาสและคุณไม่ให้อภัยกับโอกาสที่เขาขอโอกาสกับคุณตอนนี้มีคนที่กำลังลังเลกังวลใจคิดวกวนสับสนในความคิดของเขาว่าจะกลับมาดีหรือเปล่าหรือ มาพอแค่นี้ในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้แต่คิดแต่ไม่ลงมือทำแต่ไม่ได้ลงมือการแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมาของเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันนะครับ ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้มีพลังงานไพ่8ไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจมีคนที่อยากทักทายติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่8ดาวความอึดอัดความว้าวุ่นความไม่สบายใจมันเหมือนกับการที่เขาเป็นฝ่ายที่ปกปิดกับความรู้สึกที่ ลึกๆที่เขาทำให้คุณเสียใจในวันนั้นกับคำพูดคำจามันเหมือนมีการที่ยังมีความรู้สึกที่จุกอก เหมือนกับสิ่งที่เขาเป็นฝ่ายที่น้ำตาตกในอยู่ตอนนี้ร้องไห้ไม่ออกพูดอะไรไม่ออกกับสิ่งที่เขารู้ถึงความเป็นจริงว่าเขาขาดคุณไม่ได้เขาแคร์คุณมากเขาอยากวนกลับเขาอยากหวนคืนนะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรู้สึกดีๆความรู้สึกเดิมๆหัวใจเดียวกันเขาอยากมีใจที่ผูกพันอยากมีจิตที่ผูกมัด ความรู้สึกที่มองตาและรู้ใจหัวใจที่สองดวง รวมเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอยากกลับมาพบเจอเขาอยากปรับความเข้าใจเขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาขอโทษกับสิ่งที่เขาเคยหลงไปในชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราวของเขาในวันนั้นเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่เขาทำลงไปนะมีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็นพลังงานไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไขการกระทำของเขาคำพูดการกระทำใครพูดอะไรไว้รักษาคำมั่นคำสัญญาคำผูกมัดคำผูกพันนะเป็นไพ่แห่งการที่เราอาจจะ เป็นฝ่ายที่รอดูถึงสถานการณ์ว่ากลับเข้ามาแล้วจะชัดเจนหรือจริงใจกับเราหรือเปล่าเป็นฝ่ายเราที่กำลังคิดและกำลังไม่แน่ใจหรือไม่แน่นอนกับสิ่งที่เขาพูดอยู่ในความรู้สึกของเรานะอาจจะเป็นการที่แสดงในคำพูดและการกระทำต้องตรงกับคำพูดความรู้สึกต้องตรงกับการที่พูดออกมาจากความรู้สึกก้นลึกของหัวใจที่เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากทำวันเวลาที่มีคุณให้เป็นวันเวลาที่ดีที่สุดในวันที่เราได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงหรือเขากำลังฝากความคิดถึงมากับเดือนและดาวฝากคำขอโทษและคำผูกพันและคำผูกมัดมาหาคุณหรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้คุณอาจจะมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ ต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างโหยหาต่างฝ่ายต่างขาดกันไม่ได้ความรู้สึกที่มันเหมือนใจที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกดีๆที่เราเคยดูแลที่เราเคยห่วงใยที่เราเคยทำเพื่อกันนะครับ Devil เป็นพลังงานไพ่การที่ตอนนี้เขาจะปล่อยคุณไปจากเขาไม่ได้แล้วเขาไม่อยากพากความรู้สึกที่มีคุณในความรู้สึกของเขานะ Devil คือการผูกมัดความผูกพันการที่มีคนคนหนึ่งที่ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดในการกระทำผลแห่งการกระทำหรือเป็นไพ่แห่งความรู้สึกที่ว้าวุ่นและกังวลใจในความรู้สึกของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการนิ่งของคุณคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้คุณไม่ตามเขาแล้วคุณเป็นฝ่ายที่นิ่งคุณเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กำลังร้อนรนกำลังร้อนใจกำลังสับสนในตัวเขาว่า กับสิ่งที่จะกลับเข้ามาเนี่ยจะเปิดโอกาสแบบไหนจะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าเขาจะพูดแบบไหนกับคุณเขาจะทำให้คุณใจอ่อนและเปิดโอกาสให้กับเขาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่ The Fool The Fool เป็นพลังงานไพ่คนที่ขาดเป้าหมายคุณคือแรงผลักดันทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปก้าวเดินสู่วันข้างหน้าไปด้วยกันก้าวเดินสู่วันใหม่ไปด้วยกันนะมีไพ่พลังงานไพ่ความตั้งใจความพยายามการที่ทำเพื่อกันแล้วการกลับมาเห็นคนที่เคยดูแลการกลับมาเห็นคนที่เคยเอาใจใส่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาใจใส่คุณมากขึ้นคอยดูแลคอยแชร์ความคิดคอยแคร์ความรู้สึกคอยเข้าใจในหัวอกเดียวกัน Knight of Cups เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรหรือคนที่กลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอโอกาสการเริ่มต้นให้กับเขานะครับเป็นไพ่พลังงานไพ่หนึ่งเหรียญคุณคือโชคดีคุณคือสิ่งดีคุณคือความรู้สึกดีๆในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นค่ามารู้ค่าในวันเวลาที่ห่างไกลรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้วนะมีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังเป็นพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาเห็นรอยยิ้มอยากกลับมาเห็นคำพูดคำจาที่เคยพูดร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเสียงของคุณความที่ยังมีเสียงของคุณอยู่ในความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลาเขาอยากได้รับฟังเสียงของคุณความรู้สึกการพูดคุยการแคร์ใจการเล่าเรื่องถึงเรื่องอดีตอนาคตปัจจุบันเล่าเรื่องความฝันเล่าเรื่องความหวังร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆอยากหวนกลับอยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่ของการที่คิดถึงสิ่งเก่าๆคิดถึงสิ่งเดิมๆหรือเขากำลังอยู่ในสถานที่เดิมๆที่คุณกับเขาเคยไปร่วมกันเป็นไพ่ของความทรงจำดีๆในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันได้เดินในเส้นทางเดินที่ ไปพร้อมๆกันนะมีพลังงานไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างจัตติชาวตุลลัคนาตุลหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอธิษฐานขอพรให้ ให้ความรู้สึกเดียวกันกลับมาในความรักในความสัมพันธ์คู่แห่งคู่สัญญา คนที่สัญญาอะไรไว้การกระทำการที่ใครผิดสัญญากฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะครับคำมั่นคำสัญญาข้อตกลงคำผูกมัดมีคนที่เคยผิดข้อตกลงมีคนที่เคยผิดสัญญาคำมั่นคำสัญญาอยู่ในความรู้สึกลึกๆในจิตใต้สำนึกของเขาในสิ่งที่เขาเคยสัญญาไปแล้วเขาผิดสัญญากับสิ่งที่ผ่านมาเขาอยากกลับมาขอโอกาสสัญญา กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนกับการที่เขายังรักคุณอยู่ยังแคร์คุณมากเขาขอโทษกับวันนั้นที่เขาเคยพลาดความรู้สึกที่ได้อยู่กับคุณเคียงข้างคุณในวันที่ทุกข์สุขเศร้าเสียใจเราจะอยู่ไปด้วยกันเราจะก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะในความรู้สึกในตอนนี้ของเขามันเป็นความอบอุ่นที่อยากกลับมาพบเจออยากกลับมาเติมเต็มอยากกลับมาห่วงใยกับคนที่เคยรักกับคนที่เคยแคร์แต่ความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอาจจะเป็นโอกาสที่น้อยเหลือเกินที่ได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาจะทักทายกลับมาก่อนเขาอยากรู้ใจของคุณว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมอยากพูดคุยกับคุณอยากเคลียร์ใจกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Ten of Wands นะเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่อยากเสียใจเราไม่อยากเสียใจกับการกระทำหรือคำพูดหรือการที่คนผิดคำมั่นคำสัญญาในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาพูดคุยและปรับความเข้าใจการกลับมาเคลียร์ใจการกลับมาแล้วทำให้ความรู้สึกของคุณกลับมาเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งเขาอยากบอกความรู้สึกเดียวกันความคิดถึงความคิดถึงที่มีต่อคุณในค่ำคืนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงและหลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงเรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่ Knight of King of Pentacles การเฝ้ารอการรอคอยเป็นพลังงานไพ่การที่คนคนหนึ่งกำลังรอคอยโอกาสหรือรอคอยจังหวะที่ได้มาพบเจอการแก้ไขการกระทำในสิ่งที่เขาทำผิดพลั้งไปในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มองคุณอยู่ห่างๆเขารู้เรื่องของคุณในทุกๆเรื่องในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขารู้ในสิ่งที่คุณทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะมันเหมือนกับการที่เขาเป็นฝ่ายที่ ทำเองเสียดายเองเจ็บเองทุกข์เองเศร้าเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขานะขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับขอเช็คพลังงานไพ่ข้อความของเขาคนนั้นนะครับ มีพลังงานไพ่5เหรียญนะ5เหรียญคือความเสียใจในวันที่เขาโดดเดี่ยวในวันที่เขาหันไปทางไหนแล้วไม่เจอคนที่เข้าใจความคิดเข้าช่วยกันแก้ปัญหาความคิดเดียวกันความรู้สึกเดียวกันในวันที่เขาโดดเดี่ยวเขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกคิดถึงวันที่คุณเคยให้กำลังใจในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเสียใจคุณเป็นความรู้สึกของเขาในคนที่เข้าใจกันคนที่ดูแลกันคนที่รักกันเขาดูแลกับจิตใจ ของคนที่เขารักเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักได้และเขาก็จะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักมีพลังงานไพ่ Knight of Wands เนี่ยเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ห่างไกลในวันนี้เขารู้แล้วว่าความห่างไกลทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าเขาแคร์คุณว่าเขารักคุณว่าเขาทำเพื่อคุณอยากกลับมาทำเพื่อคุณนะหรือเป็นฝ่ายเขาที่เดินหน้าก่อน take action ก่อนง้อก่อนขอโทษก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมองรูปเก่าภาพเก่าเรื่องราวเก่าๆหรือรูปคู่ของคุณกับเขาที่เคยถ่ายร่วมกันความเป็นครอบเป็นครัวสิ่งเก่าๆอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงการที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นอดีตที่ผ่านไปอยู่อย่างเสมอนะในความรู้สึกในโชคชะตาเนี่ยวันเวลากำลังดำเนินต่อไปความรู้สึกก็กำลังดำเนินต่อไปความรู้สึกที่คิดถึงความรู้สึกที่ทุกข์เศร้าเสียใจและสุขสมหวังของคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาสุขสมหวังอยากกลับมาพบเจออยากกลับมาปรับเปลี่ยนอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Swords นะครับเป็นพลังงานไพ่การ move on ให้วันเวลาหรือการเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขาอยากพบเจอกับคุณเขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอคุณและเล่าเรื่องสิ่งต่างๆให้กับคุณได้ฟังนะมีพลังงานไพ่ Page of Wands การเริ่มต้นที่ดีหรือการทักทายหรือการทักทายจากคนแดนไกล การที่มีคนคนหนึ่งที่กลับมาแล้ว เริ่มต้นกันใหม่พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์นะเจ็ดดาบคือการที่ความไม่ชัดเจนหรือความไม่ได้จริงใจหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้นะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาเคยพูดโกหกกับคุณเขาเคยพูดไม่จริงเขาเคยทำอะไรหลังกับคุณไว้แต่ในความรู้สึกในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกผิดเขาอยากกลับมาชัดเจนเขาอยากกลับมาเคลียร์ปัญหาในทุกๆเรื่องที่เขาเคยทำไม่ดีไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ Four of Swords นะครับ เป็นความนิ่งของคุณความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกแปลกใจทำให้เขารู้สึกเปลี่ยนไปคุณเฉยชากับเขาคุณไม่เหมือนเดิมเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุกข์ใจอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าการเป็นครอบเป็นครัว Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาที่ได้มาพบได้มาเจอได้มาพลัดพรากได้มาสุขได้มาสมหวังได้มาเสียใจในตอนนี้มีคนที่เสียใจหนักมากเขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่ผูกมัดเขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะการทำบุญการเสริมพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ดีๆขึ้นมาหาคุณและเขาในตอนนี้เขาคิดว่าคุณน่ะคือคู่รักคู่คนที่ อยู่ร่วมกันคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่สัญญาร่วมกันมาจากอดีตชาตินะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้านี่คือการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาลงหลักปักฐานสร้างอนาคตเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันในเส้นทางเดินเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Pentacles อนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าจะจบลงหรือหมดลงเมื่อไหร่แต่เขาอยากจากคุณด้วยความผูกมัดอยากจากคุณด้วยความผูกพันอยากจากคุณด้วยความรักและความห่วงใยนะครับเป็นพลังงานไพ่ ใน The Fool นะครับเป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นการเริ่มต้นการเริ่มต้นใหม่หรือการที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณในวันที่เป็นการพบเจอของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับมาผูกมัดอยากกลับมาผูกพันความรู้สึกเดียวกันใจเดียวกันและการแคร์หัวใจของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จเขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุก story และทุกเรื่องราวของเขาที่เขาอยากมีคุณร่วมในทุกการกระทำนะทุกเป้าหมายในวันที่เราสุขสมหวังเราจะสุขสมหวังไปด้วยกันและมีเป้าหมายและมีรอยยิ้มที่เราได้วางแบบแผนที่เราถึงการที่วางแบบแผนและเป้าหมายร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Cups มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรู้สึกความรักความผูกพันความห่วงใยการมองตาของคนที่รักของคนที่ผูกพันหัวใจที่ผูกมัดความรู้สึกเดียวกันเป็นไพ่แห่งการเชื่อมโยงแห่งจิตวิญญาณความรู้สึกของคุณที่เข้ามาในความรักและความห่วงใยเขายังรักคุณอยู่เขาแคร์คุณมากเขาขอโอกาสให้กับเขาได้เดินร่วมในเส้นทางเดินที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณยังอยู่ในความ ทุกเป็นทุกๆอย่างของเขาในตอนนี้เขาอยากกลับมาแก้ไขการกระทำกรรมก็คือการกระทำนะการแก้กรรมก็คือการแก้ที่การกระทำของตัวของเราเองนะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวของเราเองหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการกระทำของเขาก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาในสิ่งที่เขาต้องแก้ไขการกระทำของเขาด้วยตัวของเขาเองนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ